วัตถุประสงค์ของการจัดอบรมพระชุดเบญจภาคีในครั้งนี้นะฮะจุดประสงค์หลักๆของเราก็คือให้ความรู้ให้ประสบการณ์ให้เทคนิคต่างๆเกี่ยวกับพระเครื่องชุดเบญจภาคีซึ่งผมเชื่อว่ามีนักสะสมมีผู้ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากจริงๆแล้วนะฮะจำนวนคนที่จะเข้าอบรมเนี่ยมากกว่านี้แต่ทีนี้ว่าในครั้งนี้เราสามารถรับได้แค่ประมาณตรงนี้เพื่อความดูแลที่ทั่วถึง
หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้เข้าอบรมเพื่อให้เห็นพระแท้ว่าพระแท้มีสภาพเป็นอย่างไรนะครับ ดูกันอย่างไร มีประวัติความเป็นมาอย่างไรครับ
เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ย ได้ช่วยเหลือโอนให้กับโรงพยาบาลทางจังหวัดเชียงราย เชียงรายประชานุเคราะห์ ซึ่งเราก็เห็นว่ามันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน อย่างที่สองก็คือว่าเป็นการอบรมโดยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระชุดเบญจภาคี ซึ่งเป็นพระที่ได้รับความนิยมสูงสุดของพระ ที่นักเล่นพระทุกคนใฝ่ฝันที่อยากจะมีความรู้หรืออยากจะครอบครอง
พระเครื่องชุดนี้ผมเชื่อมั่นว่าเป็นสุดยอดพระเครื่องที่ทุกคนใฝ่ฝันกันแล้วกันคือเราเนี่ยมาในครั้งนี้เราได้ให้ความรู้ได้ให้เขาได้ส่องพระจากองค์จริงผมเชื่อว่ามันเป็นประโยชน์บางคนมีความจดจำที่ดีก็ได้มากไปบางคนที่อาจจะจดจำได้น้อยหน่อยแต่ก็ยังได้สัมผัสกับองค์จริงว่าผิวพรรณวรรณะหรืออะไรต่างๆเนี่ยของพระพิมพ์ทรงที่ใช้เป็นหลักในการพิจารณาพระเนี่ยพระองค์แท้ๆเป็นยังไงจุดของพระแท้คือยังไงเราเนี่ยได้มาแบ่งปันความรู้กันในครั้งนี้ผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์กับวงการเพราะว่าเราจะเก็บความรู้ที่เรามีอยู่เนี่ยโดยที่เราไม่แบ่งปันให้ใครเลยเนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ ในยุคนี้เราต้องมีการเผยแพร่เพื่อให้ทุกคนได้รับรู้และทุกคนเล่นไปในแนวทางที่ถูกต้องอันนี้ถือเป็นประโยชน์
ถ้าเป็นการอบรมได้ต่อเนื่องก็จะเป็นการที่ดีครับ เพราะว่าการเรียนเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จมาก ก็จะต้องมีครั้งต่อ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 ไปนะครับ เพราะว่าศาสตร์ของเรื่องการเล่นพระเนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลาในการดูในการฝึกฝน ความรู้เนี่ยจะต้องเรียนรู้กันเป็น step step ไปครับ
เราได้ร่วมทำบุญกับทางโรงพยาบาลเชียงรายนะซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวัตถุประสงค์หนึ่งที่เราคิดขึ้นมาว่าเราถือว่าได้ร่วมทำบุญและได้ให้ความรู้กับผู้ที่มีความสนใจในพระเครื่องชุดเบญจภาคีนี้ด้วยนี่ก็คือวัตถุประสงค์หลักๆของทีมงานที่เราได้จัดขึ้นมา
เราเห็นว่าเป็นประโยชน์ในการที่จะมอบความรู้ ประกอบกับผู้ที่เข้ารับการอบรมเนี่ยได้มีโอกาสได้สัมผัสเห็นองค์จริงด้วยนะฮะซึ่ง ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีของผู้ที่อยากที่จะมาเรียนนะฮะและเราก็มองว่ามันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนครับ
ในการจัดงานในครั้งหน้าเนี่ยนะฮะเราก็คงจะมีในครั้งต่อๆไปแน่นอนส่วนสถานที่ที่เราจะจัดเดี๋ยวผมขออุบไว้ก่อนแล้วกันส่วนจะเป็นสถานที่ใดนั้นเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบในเวลาที่สมควรก็แล้วกัน
อยากจะเชิญชวนนะฮะว่า ผู้ที่อยากจะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับเบญจภาคีโดยรายได้ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเราจะเอาเข้าไปช่วยเหลือสังคมในหลากหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นขอเชิญชวนให้มาร่วมกันหรือว่ามารับความรู้หรือฝึกอบรมเกี่ยวกับพระชุดเบญจภาคีเพราะว่าเป็นงานที่สามารถที่จะมาฟังแล้วก็ได้สัมผัสกับองค์จริงได้ด้วยครับผม
วันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่ชื่นชอบเนี่ยที่มารวมกันวันนี้ ก็ฝึกฝนต่อไปหาความรู้ต่อไปนะครับการสัมมนาครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านท่านจะคิดถึงการสัมมนาในครั้งนี้นะครับแล้วก็ครั้งต่อไปที่อาเขาจะจัดนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมมาเพิ่มพลังนะครับใน พระชุดเบญจภาคีด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
วันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มารับความรู้นะครับ
ขอบคุณอาจารย์สุประชัยและพี่ๆคุณนิวคุณพักที่เปิดโอกาสให้ได้ศึกษาพระแท้แบบที่ว่าองค์จริงๆกันแล้วก็อาจารย์สุประชัยช่วยถ่ายทอดความรู้ที่อาจารย์สั่งสมมา สี่ห้าสิบ ปี ที่เป็นต้นตำรับจริงๆเพื่อสืบทอดพระแท้ของเมืองไทยนะครับ
ได้รับความรู้มากมายแล้วก็ได้รับบรรยากาศแห่งความเป็นมิตรภาพนะครับมีประโยชน์มากๆได้เจอกับพระแท้ในหลายๆลักษณะในหลายๆรูปแบบที่เราไม่เคยเจอ
วันนี้ผมดีใจนะฮะดีใจที่พวกเราเนี่ยได้รับความรู้ได้รับเนื้อแท้ของการเรียนพระสมเด็จที่แท้จริง
ตรงนี้นะครับที่จุดประกายทำให้เราแบบว่าได้เปิดโลกทัศน์ได้มองเห็นอะไรที่มัน มันแตกต่างจากที่เราเคยเห็นมาครับก็ถือว่า คุ้มค่ามากครับวันนี้
ได้บุญและได้ความรู้แนวทางที่ถูกต้องกับพระเครื่องแท้ๆได้ส่องกันหลายองค์
เราเคยแต่เจอแต่ในหนังสือซึ่ง ฟีลลิ่งของการเจอตัวจริงเนี่ยกับในหนังสือเนี่ยมันต่างกันลิบลับเลยวันนี้ถือว่าเป็นการย่นย่อประสบการณ์ทั้งหมดมารวมภายในหนึ่งวันอาจจะย่นระยะทางได้เป็นสิบสิบปีเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในวงการและคิดว่าจะเข้ามาดูพระเรียนรู้พระในวงการนี้ครับผมครับได้ประโยชน์มากๆครับ
ทำให้คนรุ่นใหม่ที่แบบยัง ดูพระลึกๆไม่เป็นหรือพระที่เป็นพระชุดหลักไม่เป็นเนี่ยได้หันมาถูกทางมากขึ้นแล้วก็ได้เล่นพระแท้กันนะครับ
ผมต้องมาแน่นอนแล้วก็จะพาเพื่อนๆมาด้วยนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนที่ประสงค์จะ เรียนรู้ในเรื่องเหล่านี้ แต่ว่าไม่มีตลาดวิชา แล้วก็ไม่มีองค์กรไหนหรือสถาบันไหนจัด
ถ้าเกิดว่ามีงานจัดอีกเนี่ยถ้าเกิดว่าผมเวลาตรงกันผมก็กะว่ามีโอกาสผมจะมาร่วมอีกครับ
ก็อยากเข้ามาร่วมครับ ก็จะติดตามอาจารย์ต่อไปครับ ขอเป็น เอฟ ซี ครับ
ได้สัมผัสกับของจริงคือสิ่งที่ the best ละครับ
ถ้ามีการจัดในครั้งหน้า
มาแน่นอนครับ พาเพื่อนมาด้วยครับ
ผมไม่พลาดแน่นอนครับ มาแน่นอนครับ